เพื่อน ถ้ามีผู้ป่วยอยู่ในบ้านเพื่อนจ๋าเราต้อง เปิดบ้านให้โล่งไว้ตลอดเวลาด้วยจ้ะ มันเปิดเลย ถ้าเป็นอากาศหนาวก็เปิดจักชั่วโมงนึงก็ยังดีจ้ะเพื่อน อันนี้จะเป็นวิธีการใส่หมอนน้อยอาต้อยเด้อจ้ะเพื่อนๆ ต้อยก็ได้เปลี่ยนผ้าปูนอนเฮ็ดห้องคุณลุงเรียบร้อยแล้วจ้ะ อาต้อยก็สิเปิดหน้าต่าง เปิดผ้าม่านออกจ้ะ ให้รับโอโซนแสงแดดเนาะจ้ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะ อาต้อยจั่งสิปิดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ยัง 8 โมงเช้า แดดยังบ่แฮงปานใดเพื่อนๆ เปิดทิ้งไว้นิดนึงแล้วเดี๋ยวให้สายกว่านี้อาต้อยก็สิมาจัดการเอาบานเกล็ดลงเด้อจ้ะ อากาศเริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆจ้า อาต้อยก็ปิดผ้าม่านทึบเอาบานเกล็ดลง แต่อาต้อยก็ยังเปิดประตูถิ่มไว้เด้อจ้ะ ให้อากาศถ่ายเทเนาะ หลังจากที่ผู้ป่วยหายแล้วเด้อจ้ะ อย่าฟ้าวเฮ็ดงานหนักเพื่อนๆ ให้พักผ่อนให้เต็มที่ อาต้อยสิให้คุณลุงนอนเยอะที่สุด สิพาออกกำลังกายก็ช่วงเช้านิดนึง แต่ยามแลงอาต้อยสิพาออกไปเดินจ้ะ ออกไปเดินจักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง ให้เพิ่นได้ยืดเส้นยืดสายเนาะ ให้ออกกำลังกาย พาเพิ่นเดินแกว่งมือจ้ะ ขยายปอดไปในโตเพื่อนๆ แต่อาต้อยแนะนำให้คนป่วยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอจ้ะ ภายในช่วง 7 ถึง 10 วันหลังจากหายป่วยเด้อจ้ะ เพื่อป้องกันลองโควิดเด้อเพื่อนๆจ้า ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยแหน่เด้อจ้ะ ดูแลสุขภาพกันเพื่อนๆ กินร้อนช้อนกลางคือช้อนของเราเด้อจ้ะ ด้วยรักและห่วงใยจากอาต้อย กุมภาชาแนล14 จ้ะ หวัดดีจ้า